ดาลูกมีเพื่อนดีๆคนหนึ่งนะ เพื่อนที่รักกันจริง ไม่ได้หาง่ายนะ อย่าให้ผู้ชายคนเดียวมาทำให้มิตรภาพที่สร้างมาตั้งหลายปีต้องพังไป ผู้ชาย เดี๋ยวก็ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป แต่เพื่อนดีๆ ถ้าหายไป บางทีหาตลอดชีวิตก็หาไม่ได้อีกคำพูดของแม่ เหมือนมีใครเอาอะไรมาตีหัว ระดารู้ทันทีว่าเธอกำลังจะเสียสิ่งที่สำคัญที่สุด สิ่งที่มีค่ากว่าความรัก สิ่งที่อยู่กับเธอมานานกว่าคนที่เพิ่งเข้ามาไม่นาน วันถัดมา ระดาตัดสินใจเดินไปหานิชา นิชานั่งอยู่ที่มุมโต๊ะหลังห้อง น้ำตาคลอเหมือนพยายามแกล้งทำเป็นเข้มแข็ง ระดานั่งลงตรงหน้า และพูดด้วยเสียงสั่นๆว่า นิชา เราขอโทษนะ เรารู้ว่าเราทำให้แกอึดอัด เราไม่ได้อยากแย่งใคร แค่ไม่กล้าบอกกลัวแกเสียใจ แต่พอเงียบมันกลับทำให้ทุกอย่างพังไปหมด นิชานิ่งไปสักพักก่อนตอบเบาๆ เราเองก็ผิด เราอิจฉาแก เรากลัวว่าแกจะเลือกเขามากกว่าเรา เราโง่เองที่เอาผู้ชายคนเดียวมาทำให้มิตรภาพพังไปแบบนี้ เรากลัวว่าแกจะทิ้งเรา เลยยิ่งทำตัวแย่เข้าไปอีก ทั้งคู่มองหน้ากัน แล้วก็ร้องไห้ออกมาพร้อมกัน น้ำตาวันนั้นไม่ใช่ความเจ็บปวด แต่เป็นการปลดปล่อย เหมือนกำแพงที่สร้างขึ้นหลายเดือนถูกทุบลงในพริบตาไม่กี่วันหลังจากนั้นพิพัฒน์เองก็เข้ามาพูดกับทั้งสอง เขาบอกความจริงว่าเขาชอบระดามาตั้งแต่แรก แต่ไม่กล้าบอก กลัวนิชาจะเสียใจ เพราะเห็นว่าทั้งคู่เป็นเพื่อนสนิทกันมากคำพูดของพิพัฒน์ทำให้นิชายิ้มบางๆ เหมือนยอมรับได้เต็มใจ เพราะลึกๆในใจ เธอรู้ดีว่าคนเราเลือกบังคับหัวใจกันไม่ได้ แต่เลือกไม่หักหลังกันได้เสมอ หลังจากนั้นไม่นาน คนที่เดินเข้ามาในชีวิตนิชา คือ ธนา หนุ่มเรียบร้อย อ่อนโยน คอยช่วยเหลือ